อ่า
คู่ชิงที่หนึ่งถ้วยขอ
ลงมาแฟนมาลงมา
แก้วกระดิ่งทองล่องน้ำน้ำเงินคำไหลแดนภูไทร่องน้ำแดง
เอารอดครับ เรื่องให้เขารอดให้สูสีนี่นักพากย์ตายครับ เรื่องเขารอดให้เรื่อง
ออกมาแล้ว
ร้อย
โอ้ ออกมาแล้ว เริ่มออกจากพุทธไปเพียงประเภทที่หนึ่งของไทยระหว่างหงแก้วกระดิ่งทองร่องน้ำน้ำเงินพบกับคำไหลแดนภูไทยที่บ้านเดียวกันตำบลเดียวกันคำไหลแดนภูไทยจากบ้านถุยเย็นบุรพรอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีหงแก้วกระดิ่งทองร่องน้ำน้ำเงินต่างคนต่างพายต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างบี้เหนือน้ำ
มาแล้วไอ้เที่ยวเดียวขอเที่ยวเดียวขอเที่ยวเดียวเรื่องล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 งเก็บไม่เอามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยหงแก้วที่ทองลงน้ำเงินหงแก้วที่ทองลงน้ำเงินเจอกับเยอะอะไรขอขอทองไอ้ทำไอ้แดงไอ้ ลงน้ำแดงเอาไว้กูลงลงมาขณะนี้ที่กูออกออกได้เราไปได้เอาไว้กูไว้กูเอา เอาไว้เอาไว้เอาไว้ลงขวากันด้วยเที่ยวนี้เที่ยวเดียว
เดียวที่เหลือจริงๆครับพี่น้องหงแก้วกระดิ่งทองร่องน้ำน้ำเงินคำไหลแดนภูไทร่องน้ำแดงผ่านมาเกินครึ่งสนามแล้วแพ้ชนะก็ยังไม่รู้เห็นกันพอแล้วนะออกนำนิดแล้วสำหรับหงแก้วกระดิ่งทองติดตามด้วยคำไหลแดนภูไทพระกำลังที่นิยมก็อัดกันเต็มที่
หนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายดูตามสายตาเลยหัวเบียดหัวขา
เข้าเส้นชัย
เที่ยวเดียวจบรู้เรื่อง
กรรมการไม่รอช้าครับจับธงขึ้นสู่ยอดเสา เพื่อแสดงว่า เรือที่ชนะ คือเรือ ร่องน้ำน้ำเงิน หงแก้วกระดิ่งทองเป็นเรือชนะครับหงแก้วกระดิ่งทองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
กระดิ่งทองได้